D J Christian Live Remix.
โอเคนะ สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวลำโพงชุดที่สองกันแล้วครับ เป็นลำโพงอะไรก็ไม่รู้ ก่อนนี้รีวิวลำโพงทีวีตัวข้างหลังไปแล้วนะ เสียงใช้ได้เลยอยู่ที่ คู่ละแปดสิบห้าบาท ผมซื้อมาสองคู่นี่ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท นี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทได้สี่ตัวนะ <coughs> ทีนี้เราวันนี้เรามาดูตัวนี้กันดีกว่า นี่ ผมได้มาใหม่อีกอีกนะครับผมจริงผมได้มาเยอะเลย เดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวไปแล้วกันเนี่ย กดติดตามรอกันได้เลยครับ นี่ กดติดตามรอเลย ไม่ว่าจะเป็นไอ้ลำโพงนี่ อุ้ยดอกยุบหน้ายุบ อืม หรือว่าลำโพงทีวีอย่างนี้ ติดตามรอกันได้ครับ เดี๋ยวมารีวิว นี่ หรือว่าไอ้ตัวยาว ยาวเป็น soundbar ไปเลยนี่ อันนี้ รอกันไปก่อนครับ เอาทีละตัวครับ นี่ วันนี้เรามาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นลำโพงอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้นะ มันเป็นลำโพงอะไร ทีวีหรือเปล่า หรืออะไร ยี่ห้ออะไรก็ไม่มีบอกครับ เนี่ย ลองหายี่ห้อยี่ห้ออะไรก็ ไม่มีนะ เนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยอะตัวละร้อยแปดบาทมั้ง ประมาณตัวละร้อยอะเนี่ย แต่ว่าต้องสั่งร้านต่างประเทศนะ ผมสั่งมาสองตัวเพื่อให้เป็นเป็นคู่ ขนาดของมันแล้วเหรอ เดี๋ยวผมวัดให้ดู ขนาดของมัน นี่ ลองก่อน ถ้าเป็นด้านนี้นะ นี่ อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้ามิลลิเมตรนะ เนี่ย อยู่ประมาณสี่สิบห้ามิลลิเมตรด้านนี้ ส่วนด้านนี้ ด้านนี้อยู่ประมาณเก้าสิบหก นี่ เก้าสิบหกมิลลิเมตร ส่วนความลึกมัน ความลึก ความลึกอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเก้า แปดสิบก็แหละ แปดสิบมิลลิเมตร ตัวงานออกแบบมาดีนะ มีการเอาตัวลำโพงซ่อนไว้ข้างใน แล้ว แล้วมันมีขอบเนี่ย เพื่อให้เสียงมันพุ่งออกมาน่ะ เนี่ย เสียงมันจะแบบมันจะพุ่งออกมาน่ะ มันจะแตกต่างกับพวกนี้ใช่ไหม พวกเนี้ย มันไม่มีกรอบไง แต่จริงไอ้ตัวเนี้ยมันมี cover ครอบอีกนะ เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะมี cover ครอบ แต่ว่าอันนี้เขาแกะมาขายไง ส่วนตัวนี้มันจะเป็นแบบเนี้ย ขนาดดอกก็เลย น่าจะอยู่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะ ประมาณ เดี๋ยวปรับเป็นนิ้วก่อน อยู่ที่ประมาณเนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วแหละ เนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดห้า ผมกะกะเอานะ ดอก หนึ่งจุดห้า นิ้ว ส่วน passive ก็เหรอ passive passive ก็พอกันนะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า แหละ อืม แต่ว่ากรอบข้างนอกจริงๆมันอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นี่ มี passive มีการอุดเสียงที่ดีอยู่นะ นี่ ถ้าผมกดเนี่ย กดดอกเข้าไปเนี่ย passive ก็จะเด้งอยู่นะ เห็นไหม แต่มันเด้งไม่เยอะเท่าไหร่ อืม นี่เห็นไหมผมกด passive ข้างหลังเนี่ยดอกข้างหน้าเด้งอยู่ เห็นไหม มันแสดงว่ามันอุดตู้ได้ดีครับแต่ว่าก็ยังพอมีลมรั่วอยู่นะเพราะว่าถ้าลำโพงดีจริงๆอ่ะเอาดีจริงๆถ้าผมกดค้างอ่ะ มันจะต้องเด้งค้างครับแต่อันนี้เด้งไม่ค้างนะ เนี่ยอาจจะมีลมรั่วอยู่ดูตู้ดิ เนี่ย เฮ้ยตู้นี้ค้างอยู่นะแสดงว่าตู้นี้รั่ว ตู้นี้ค้างดีอยู่ นี่ ดูนะเดี๋ยวกดให้ดูถ้าของดีจะเด้งค้างนะครับกดปั๊บนี่ ครับนะฮะมันก็คืนตัวแต่ว่ามันคืนตัวช้าอยู่เห็นไหมเนี่ย ให้ดูพวกนี้ก็ได้นี่ของดี นี่ นี่เห็นไหมค้างเลยเห็นไหมอันนี้ของดีนะครับ อันนี้อุดลมรั่วได้อย่างดีเลยเนี่ยผมกดเนี่ย กดค้างเห็นไหม ปล่อยปล่อยมันก็ยุบเนี่ย อันนี้อุดได้ดีมากเลยครับเห็นไหม นี่ วิธีการเช็คตู้ปิดสนิทหรือไม่สนิท ก็เช็คอย่างนี้ครับส่วนเสียงเรามาลองกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะใช้แอมตัวนี้นะในการทดสอบ เพราะว่าผมขี้เกียจหาแอมละ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ของสว่านไฟฟ้า ของชุดนี้จริงๆของชุดนี้ผมนี่ไง ผมไม่ต่อมันผมเอาสายออก ผมเอาสายออกนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาสายของ ลำโพงตัวนี้ใส่แทนเนี่ย ผมจะตัวตัวนี้ใส่แทนแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูดีกว่า มันทำมานี่เป็นสายเส้นเล็กๆนะ แต่สายเส้นเล็กๆนี่ดีมากเลยเพราะว่าทองแดงมันใหญ่ ก็เดี๋ยวเราต่อ ต่อให้ถูกขั้วมัน ลบเข้าลบบวกเข้าบวก แล้วจะได้มาลองเสียงจริงๆผมฟังแล้วแหละเดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้พวกคุณลองฟังด้วย ว่าเสียงมันโอเคไหม แต่ผมบอกให้ว่าแจ๋ว <laughs> ตัวนี้ นี่ ลองให้พวกคุณดูกันสดๆไปเลย โอเค นี่นะ บวกลบใช้ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ในการทดสอบนั่นแหละ อืม เปลี่ยน stand ลงมาให้ต่ำๆแยกซ้ายขวาของตู้ลำโพง นี่เป็นนี่ อย่างกระตู้ของพวกชุดหนังกลางแปลงเลยครับ ปั๊บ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  โอเคเดี๋ยว หาเพลงกันก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเพลงกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวเราเปิดกันก่อนนะ ดีนะผมมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่เปิดก่อน ตึดึง นี่ ตึดึงเชื่อมต่อแล้ว เดี๋ยวเราใช้เพลง เอ ไอ ที่ผมทดสอบแล้วกันเดี๋ยวนี้เพลง เอ ไอ เยอะดิ ฟังกันสบายเลยไม่ต้องกลัวลิขสิทธิ์กันเท่าไหร่แล้ว นี่ นี่ เสียงเป็นไง พอได้ไหม
เสียงลมเช้านี้พัดผ่านที่เดิม
แหลมมานะ แหลมมา
แต่ไม่มีเธออีกแล้ว
เพิ่มเบสหน่อย
โต๊ะกาแฟที่เคยนั่งยังอยู่ตรงนั้น
โอ้ เสียงกลางชัดแจ๋ว
แก้วใบเดิมวางอยู่เหมือนรอใคร หน้าต่างบ้านเดิมยังเปิดรับลม
เป็นไง
แต่ไม่มีมือเธอคอยปิดเหมือนวันก่อน ฉันเดินผ่านถนนสายเดิมทุกวัน เหมือนคนที่ลืมทางกลับบ้านทุกแสงไฟที่เคยส่องอบอุ่นตอนนี้กลายเป็นเพียงเงาของความทรงจำ แต่ฉันเคยเชื่อว่าเวลา จะพาเธอกลับมาแต่ยิ่งนานไป ฉันยิ่งเข้าใจ วันนี้ฉันรู้แล้วว่าเธอไม่กลับมา ไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีคำสัญญาเหลืออยู่
โอเค พอละ เดี๋ยวผมจะเอาอีกเพลงหนึ่งทดสอบแล้วกัน เอาเพลงที่ผมทดสอบบ่อยๆนะ ข้าวเมาข้าวเมาเพลงข้าวเมาเลยแล้วกันนะ เพลงข้าวเมาก็คือเป็นเพลง test sound ครับ ไว้เอามันเอาไว้ test เกี่ยวกับเบสอะนี่ ผม test บ่อยจนมันขึ้นมาเลย มา มาฟังเพลงข้าวเมากัน Are you ready ready ผมจะลดลดเสียงทุกอย่างลงก่อนนะ นี่ลดเสียงทุกอย่างลง เดี๋ยวเอานี่มาเป็น stand ให้มันสูงๆหน่อยแล้วกัน นี่ เอามาเป็น stand ซะหน่อย ข้าวเมาข้าวเมา อันนี้ยังไม่ได้เร่งอะไรนะ ยังไม่ปรับเสียงนะ เอาแหลมขึ้นมาก่อนนะ แหลมมา เดี๋ยวเราเดี๋ยวแหลมมา นี่แหลมจัดจ้าน <laughs> เยอะไป ฟังแหลมไปก่อน เบสมานะ เบส โอ้โห รุนแรงมากครับ ดูดูดู passive มันเด้ง เข้าเมาเข้าเมา ดูความรุนแรงของมัน
D J Christian Live Remix.
โอเคนะ ใช้ได้ครับ ดอกตู้นี้ ราคาอยู่ที่ประมาณตู้ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สนใจก็ไปหาสั่งซื้อกันได้นะ ผมว่ามันโอเคเลย เดี๋ยวผมว่าผมจะสั่งเพิ่มให้มันมีสักสี่ตัว แล้วก็จะมาเรียงกันสี่ตัวเลย จะได้เป็นเพลงเข้าเมาเข้าเมากันสี่ตัวติดไปเลยนะ โหนี่แม่เหล็กมันแรงอยู่นะ เฮ้ยไม่ใช่ติดสายไฟนึกว่าเป็นแม่เหล็ก ลำโพงพวกนี้น่าจะเป็นลำโพงที่มันเป็นไอ้นั่นอะแม่เหล็กนีโอครับ เพราะว่าเบา เบา แต่ผมไม่แกะให้ดูนะ มันไม่มีที่แกะไง ถ้ามีที่แกะจะแกะให้พวกคุณดูอยู่ โอเคนะครับ สนใจสนใจก็ไปซื้อเลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้พวกนี้ จริงๆมันมีอีกหลายตัวเลย เดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปแล้วกัน นี่ เดี๋ยวเจอไอ้ตัวลำโพงทรงไฟฉาย นี่ ตัวนี้เบสหนักอยู่นะ ผมลองแล้ว ทรงไฟฉาย เดี๋ยวเรามาลองกัน โอเคนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับผม